สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ thaiforexschool.com เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับ Pip Runner ครับ ประจำวันที่ 20 นะครับ เดือนพฤษภาคมปี 2557 นะครับ 11 โมงกับอีก 16 นาทีในการวิเคราะห์วิดีโอนะครับยูโรเทียบดอลลาร์ว่าวันนี้จะมีแนวโน้มเป็นยังไงกันบ้างครับ หลายๆ คนเริ่มถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับ Basic to Advanced ซึ่งหลายๆ คนเนี่ยยังไม่เข้าใจนะครับว่า ระบบการเรียนของเรานะครับเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมแนะนำให้เลยนะครับ ถ้าใครเข้ามาหน้าเว็บเนี่ยครับ Thai Forex School เนี่ยมาคลิกตรงนี้ก็ได้ครับ อันนี้มันจะเป็นเลื่อนๆนะเขาทำไว้สวยหรูมากอันนี้นะครับ นี่ครับลองคลิกมาตรงนี้นี่ครับ YouTube Basic แล้วก็เข้ามา Basic to Advanced นะครับ Basic Advanced Course ตรงนี้นะครับ Master Course ยังไม่เปิดนะฮะยังเดี๋ยวถ้าเปิดอะไรยังไงเนี่ย จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งก็เอา Basic to Advanced ไปก่อนนะฮะ เนื้อหาในวิดีโอทั้งหมดเนี่ยเหมาะสำหรับผู้ที่ เริ่มเล่นนะครับ เริ่มหัดเล่นเลยนะครับ เริ่มที่จะหัดเล่นเลย แล้วก็รวมไปถึงผู้ที่ต้องการปูพื้นฐานเกี่ยวกับ Forex ให้แน่นนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็เอาไปใช้กันได้ ประยุกต์ใช้กันได้นะครับสำหรับใครที่เฮ้ยทำไมหน้าจอไม่ค่อยมี indicator มองแค่กราฟแท่งเทียนกับแนวต้านแนวรับ ไม่กี่แนวนะครับ ก็สามารถเทรดทำกำไรได้แล้วนะครับอันนี้ ของ Thai Forex School เราเนี่ยพยายามทำระบบให้ง่ายที่สุดนะครับ ให้มีหลักการที่ง่ายที่สุดเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ อันนี้ 71 วิดีโอนะครับก็คือขั้นตอนเนี่ยจะเป็นการดูผ่าน YouTube นะครับ ซึ่งการดูผ่าน YouTube เนี่ยก็จะมีข้อดีคือเราสามารถ ดูได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ แล้วแต่เราสะดวกเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยเราสามารถกลับมาดูย้อนหลังได้ครับ เราไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าเอ้ยจะลืมหรือเปล่านะครับ กลับมาดูย้อนหลังได้นะครับ กลับมาดูเสร็จแล้วก็เอาไปทบทวน ซึ่งกับการกลับมาดูย้อนหลังเนี่ยไม่จำกัดระยะเวลาการดูนะครับ 71 วิดีโอเนี่ยดูไปเลยตลอดชีพอันนี้นะครับในราคา 8,900 บาทถือว่าคุ้มมากนะครับ ใครที่สนใจก็มาลงทะเบียนเลยนะครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยก็โอนเงินมานะฮะ จากนั้นก็เดี๋ยวรอรับวิดีโอได้เลยนะครับ ง่ายๆกับ Thai Forex School ครับ ฝากไว้ด้วยครับ มาดูเลยนะครับ เมื่อวานตลาดวิ่งไม่ถึงนะครับ ไม่มีการทะลุไฮนะครับ จาก 1 ชั่วโมงเลยนะครับ ยังอยู่ในกรอบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีวางแผนวันนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันนะครับ ว่าจะทำยังไงกันต่อไปนะ ยูโรนะครับก็เป็นค่าเงินที่อ่อนค่าที่สุดนะครับหลังจากที่ Bundesbank ครับได้ระบุว่ารายงานประจำเดือนนะครับของเศรษฐกิจเยอรมันเนี่ยเติบโตในอัตราที่ชะลอตัวลงนะครับในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาครับโดยแรงกดดันหลักมาจากการเจริญเติบโตภายในประเทศครับและยังเตือนว่าความมีศักยภาพจากภายนอกประเทศนะครับที่จะมาช่วย หนุนเศรษฐกิจเนี่ยก็ได้หยุดชะงักลงเมื่อเร็วๆนี้นะครับอย่างมีนัยสำคัญเพราะอะไร เนื่องจากความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงของเศรษฐกิจในหลายเดือนที่ผ่านมานะครับที่เกิดใหม่เนี่ยแล้วก็ความไม่แน่นอนทางการเมืองและความรุนแรงใน ยุโรปตะวันออกนะครับแต่ก็กล่าวว่าการประเมินนะครับการเจริญเติบโตในไตรมาสที่2นะครับ อาจจะอยู่ในระดับต่ำนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการเจริญเติบโตที่อยู่ในระดับต่ำนั้นเนี่ยจะทำให้การชะลอตัวของเศรษฐกิจอยู่ในเชิงลบนะครับก็เขาแค่ชะลอตัวนะครับแต่ยังไม่ถือว่าลบ ก็ประมาณนี้นะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่เอามาอัปเดตกันนะ ปฏิทินข่าวในสัปดาห์นี้ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีอะไรมากนักนะครับหลักๆก็คือจะอยู่ที่การประกาศ ผลการประชุมของ RBA ใครเคยได้ยินชื่อนี้ RBA ย่อมาจาก ถ้าเป็นศัพท์ทางเทคนิคของหุ้นนะครับของตลาดหุ้นเนี่ยเขาจะแปลว่าLucky Buy Again ใช่ Lucky Buy Again ก็คือการ buy ซ้ำแต่นี้ไม่เกี่ยวนะครับก็คือ อันนี้เนี่ยเป็นศัพท์ทางต่างประเทศเขานะครับซึ่งReserve of Bank Australia นะครับReserve Bank of Australia นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดใช่นะครับก็ คล้ายๆกับ พวก BOE นะครับหรือว่า FOMC หรือว่าอะไรต่างๆที่ BOJ อะไรเงี้ยครับก็คือธนาคารทำหน้าที่เหมือนธนาคารกลางของประเทศต่างๆเหมือนต่างประเทศนะครับก็ มีหน้าที่ที่กำหนดนะครับกำหนดนโยบายทางการเงินเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยควบคุมซึ่งเวลาอะไรพวกนี้ออกมาพูดเนี่ยจะมีผลต่อค่าเงินนั้นๆนะครับค่าเงินในประเทศนั้นๆนะอันนี้ก็ เป็นชื่อย่อของเขานะครับอย่าง BOE เนี่ย BOE ก็เหมือนกันนะครับก็ เป็นของอังกฤษนะครับ Bank of อังกฤษBOJ Bank of Japan นะครับอะไรประมาณนี้ FOMC ไม่ต้องพูดถึงมีคนรู้อยู่แล้วนะ แล้วก็รวมไปถึงข้อมูลที่น่าสนใจนะครับดัชนี PMI นะครับจากโซนยูโรนะครับแล้วก็ดัชนี IFO นะครับ จากเยอรมันนะครับซึ่งจะมีผลต่อการตัดสินใจนะครับในกรณีการผ่อนคลายนโยบายของทางการเงินของ ECB นะครับในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับ ข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่ตอนบ่ายเลยก็แล้วกันนะครับ ดัชนีผู้บริโภคของเยอรมันนะครับคาดว่าจะปรับตัวดีขึ้นจาก 0.0% นะครับจากเดิมอยู่ที่ -0.3% นะครับ แล้วก็ดัชนีผู้บริโภคของ สหราชอาณาจักรนะครับคาดว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับดัชนีผู้บริโภคของราชอาณาจักรคาดว่าจะปรับตัวดีขึ้น ดัชนีผู้ผลิตนะครับผู้ผลิตคาดว่าจะปรับตัวดีขึ้นแล้วก็ มี ราคาค้าปลีกนะครับก็คาดว่าจะปรับดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับดัชนีผู้บริโภคของพื้นฐานนะครับคาดว่าจะปรับตัวดีขึ้น ราคา คาดว่าจะปรับตัวดีขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับบ่าย เนี่ยครับรอติดตามนะครับซึ่งจะมีผลต่อค่าเงินภายในประเทศนั้นนะครับ น่าจะออสเตรเลียนะครับอันนี้บ่าย 15:30 น.ทุ่มครึ่งนะครับยอดค้าส่งของแคนาดานะครับคาดว่าจะลดลง เหลือ 0.5% จากเดิมอยู่ที่ 1.1% นะครับแล้วก็ประธานเฟดนะครับสาขาฟิลาเดลเฟียนะฟิลาเดลเฟียก็จะมาพูดเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจของในกรุงวอชิงตันนะครับแล้วก็สาขา เที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนก็ประธานเฟดสาขานิวยอร์กนะครับก็จะออกมาพูดเกี่ยวกับ เศรษฐกิจนะครับในกรุง ในนิวยอร์กเช่นเดียวกันนี่ก็จะมาพูดอยู่2ท่านด้วยกันในคืนนี้รอดูนะครับว่า จะมีถ้อยคำแถลงนะครับที่มีนัยสำคัญอะไรหรือเปล่านะที่ชี้นำว่าเฮ้ยเขาจะเผยไตอะไรหรือเปล่านะฮะเขาจะบ่งบอกถึงแนวโน้มอะไรหรือเปล่านะครับ เรามาดู ส่วนนี้กันบ้างครับจากกราฟนะฮะเมื่อวานเลยเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็มีแท่งหวาดเสียวขึ้นมา1แท่งนะครับจาก1ชั่วโมงเนี่ย หลุดขึ้นหลุดลงอยู่1แท่งระยะเล้งประมาณ30 pip นะครับประมาณ30กว่า pip เนี่ย แล้วก็กลับไปที่เดิมนะครับอันนี้ก็เริ่ม sideway ลงมานะครับ ดูจาก daily เลยนะครับก็ ยังมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นอยู่นะมีโอกาสที่จะขึ้นอยู่แต่ว่าไม่มีสัญญาณอะไร มากมายนักนะครับไม่มีเมื่อวานไม่ได้บอกถึงสัญญาณอะไรที่ชัดเจนมากมาย จาก4ชั่วโมงจาก4ชั่วโมงก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็อยู่ โซนนี้นะ ยังไม่สามารถบอกเล้งการเทรดที่ชัดเจนได้นะครับแต่พอจะบอกเป้าได้นะครับถ้าราคาทะลุนะครับมันจะไปตรงไหน นะครับจาก4ชั่วโมงก็ ได้เป็นประมาณนี้ครับวางไว้3โซนนะครับ 1.3753 เนี่ยข้างบนนี้นะครับถ้าราคามีการทะลุขึ้นไปจริงๆนะครับแล้วก็ ถ้าทะลุ แนวนี้ลงมาได้เนี่ยแนว 1.3688 เนี่ยก็แนวต่อไปก็คือโลเดิมนะครับจาก4ชั่วโมงเราก็จะวางแนวไว้ประมาณ3แนววางไว้ตรงนี้ก่อน เรามาดูจาก1ชั่วโมงกันบ้าง1ชั่วโมงน่าจะเห็นภาพที่ชัดเจนที่สุดนะครับ มันเป็นอย่างนี้ทำยังไงนะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เทรดตามกรอบนะครับ เราเห็นว่าแนวต้านแนวรับหรือว่าเนี่ยครับที่มันไซด์เวย์อยู่เนี่ยครับที่มันเป็นสวิงแล้วมันมีจุดยอดมาทดสอบหลายๆจุดวางไว้เลยเนี่ย1เส้นเนี่ยนะครับประมาณนี้เอาคร่าวๆนะครับไม่จำเป็นบางทีแบบ ไม่จำเป็นต้องทุกไฮ อย่างนั้นมันก็เกินไปนะฮะเอาประมาณนี้ก็พอ1 2นะครับ 3ตรงนี้อีกทีนึงก็ได้นะ อันนี้ ข้างบนเนี่ยจะถือว่าเป็นเป้าหมายนะครับ แถบสีน้ำเงินนี้นะครับก็คือแถบเล้งการวิ่งราคาที่ถ้าราคาทะลุโซน ตรงกลางมาได้แล้วนะครับราคาก็จะมีโอกาสขึ้นมานะครับ ลงมาข้างล่างนี้นะ ก็มาดูกัน นะครับเทรดตามกรอบไปเลยนะครับไม่ต้องคิดมาก เทรดตามกรอบไปก่อนนะฮะ ถ้าราคาแต่อยากจะให้อิงว่า ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นไปได้เนี่ย รอตรงกรอบตรงกลางนี้บางไม่ต้องไปสนใจถ้าจะให้ดีนะครับรอให้มันลงมาข้างล่าง แล้วบายขึ้นข้างบนจะดีกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการบายของเราต้องดูสัญญาณด้วยนะครับต้องดูแท่งเทียนด้วยหรือว่าราคานะครับ อาจจะลงมาตรงมาทดสอบตรงนี้ มีสัญญาณกลับตัวนะครับ ก็ลองเซลลงมาตำแหน่งแรกที่จะมาปิดก็คือตรงกลางนี้ก่อนส่วนที่1และส่วนที่2อันนี้ครับก็ เป็นแผนการเทรดตามกรอบแบบง่ายๆส่วนใหญ่การเทรดตามกรอบเนี่ยเขาจะเป็นแนวสวนนะครับสวนตามเนี่ยครับตามแนวรับแนวต้านที่วางไว้นะครับแต่ถ้ามันหลุดจริงๆนะครับมันหลุดกรอบขึ้นมาจริงๆก็คัดแล้วก็เข้าทำกำไรตามนะครับถ้าอย่างเงี้ยมันหลุดกรอบแล้วมันไม่มีสัญญาณกลับตัวเลยนะครับมันมีแนวโน้มที่จะพุ่งขึ้นไปต่อเนี่ยนะครับ เป็นแท่งปิดแท่งมิดแท่งอย่างเงี้ยครับนี่ครับปิดเป็นแท่งอย่างเงี้ยครับมีโอกาสที่ราคาจะไปต่อค่อนข้างสูงก็บายขึ้นตามนะครับแล้วก็มาปิดตรงนี้ เช่นกันครับแนวโน้มขาลงนะครับ รอมันทะลุ บางทีถ้ามันกลับมาย่อให้ดูสัญญาณตรงนี้ เสียวลงมา อะไรประมาณนี้นะครับ เห็นภาพกันไหมฮะโอเคนะฮะ ลองมาดูจาก15นาทีนะครับ5นาที15นาทีก็ไม่เห็นอะไรมาก มันยัง วิ่งไม่ค่อยเป็น channel เท่าไหร่นะครับจาก15 นาทีตรงนี้นะครับ ราคาวิ่งน่ารักเกิน ตรงนั้น เหมือนพยายามจะไม่ผ่าน 11.8 ตรงนี้นะครับมันจะไม่ผ่านข้างบนนี้ นะครับ mark ไว้ ถ้าราคาลงมาข้างล่างก่อน ก็ใช้หลักสูตรใน1ชั่วโมงไปเลยนะครับลงมา โซนแรก โซนที่2อะไรก็ว่าไปนะครับใช้หลักสูตรตาม1ชั่วโมงเลยนะครับ โอเคนะครับแผนการเทรดของเราก็จะได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ ข่าวเยอะขึ้นอีกนิดนึงหลังจากเมื่อวานน่าจะมีอะไรที่แรงขึ้นอีกนิดนะครับสำหรับยูโรเทียบดอลลาร์เองนะครับ โอเคไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ